สวัสดีครับทุกคน อันนี้เนี่ยเป็นมาม่าที่ผมซื้อจากเซเว่นนะครับ แล้วก็เป็นมาม่าได้ยินข่าวว่าเผ็ดมาก แต่ผมยังไม่เคยกิน แล้วเมื่อกี้เนี่ยไปเห็นที่เซเว่นมันมี เขาเรียกอะไรนะ เป็น cup สุดท้ายอะ เป็นถ้วยสุดท้ายเนาะ แล้วก็เลยซื้อมา เนี่ยใส่น้ำร้อนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวค่อยไปเทน้ำ อันนี้ไม่ได้ทำเป็น ASMR นะครับ แต่ว่าจะมาลองดูว่ามันเผ็ดจริงหรือเปล่า เพราะเขาบอกว่ามันเผ็ดนะครับ นี่ดูหน้าตาของมันนะครับ มีฮาลาลด้วยนะครับ อันนี้คือเครื่องปรุงของมันนะครับ แล้วก็ช้อนที่มันให้มา แล้วก็ข้างในก็จะเป็นคล้ายๆชาโคนะครับ เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่แบบว่าสีดำนะครับ เดี๋ยวจะไปเทน้ำกัน แล้วก็มาชิมกันดูว่ามันเผ็ดจริงหรือเปล่า ได้ยินข่าวว่ามันเผ็ดมากๆเลย จะลองดู ผมเป็นคนที่ชอบกินเผ็ดนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่ามันเผ็ดจริงไหม ทุกคนตัดมาที่เทน้ำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนี้เนี่ยที่เซเว่นก็มีมาม่าแปลกๆอะไรหลายๆหลายๆรสหลายๆรูปแบบนะครับ ให้ลองชิมกัน ลองมาซื้อทานดู อันนี้ลองดูนะครับว่ามันเผ็ดแค่ไหน เดี๋ยวขออนุญาตใส่เครื่องปรุงก่อนนะ นี่ใส่ลงไป ใส่ให้หมดเลยนะ จะมาลองดูกันว่ามันรสชาติยังไง ไม่เคยกินนะครับ ลอง อันนี้เป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ลองกินนะ ดูลำบากนิดนึง ไม่มีใครช่วยถือกล้องให้นะครับ ดูเส้น โอ้โห ดำเชียว แค่กลิ่นก็รู้แล้วว่าเผ็ด ไม่ค่อยกล้าจะกินเลยเนี่ย ผมชอบกินเผ็ดนะ แต่อันนี้รู้สึกว่ากลิ่นมันแปลกๆทุกคนกลิ่นเผ็ดนี่แบบเข้าจมูกเลย นี่ดูเส้น จะลองทานดูนะครับ แค่คำเดียวนะครับ ก็ มันเผ็ดแบบเผ็ดร้อนอะเหมือนมาม่าเกาหลีแต่ว่า มันเผ็ดกว่า โอ้โห ใช้ได้ครับใช้ได้ ใครชอบเผ็ดก็ ลองซื้อมาทานดูนะครับ เผ็ดจริงๆ อันนี้ จากประเทศมาเลเซียนะครับ Product of Malaysia นี่ เผ็ดจริงๆ เผ็ดมากๆ เผ็ดขึ้นคอ โอเคนะครับทุกคน ใครที่อยากลองก็สามารถ หาซื้อได้ตามเซเว่นนะครับ ตอนนี้เซเว่นก็ขายแล้วนะครับ วันนี้มันเหลือแค่ คัพเดียวนะครับ คือมันเหลือแค่เขาเรียกอะไรถ้วยเดียว ผมก็เลยลองมาซื้อนะครับ ลองซื้อมาทานดู โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามชม อร่อยครับ อร่อยแต่เผ็ด ค่อนข้างเผ็ด โอเค สวัสดีครับ